สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหามือถือ iPhone นะครับ โดนไวรัสปฏิทินนะครับ คือไวรัสตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปในปฏิทินนะครับ แล้วก็ตั้งการปลุกนะครับ ไว้เยอะเลยนะครับ นี่ผมเข้าไปในแอปปฏิทินของผมนะครับ ก็จะพบว่ามันถูกไวรัสตัวนี้นะครับ ตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโน้ตว่าข้อมูลของคุณนะครับ อาจถูกขโมยได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ ทางออนไลน์นะครับ นี่ครับ อันตรายมากนะครับ วิธีแก้นะครับ เข้าตรงการตั้งค่านะครับ เข้าไปแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่าปฏิทินนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าบัญชีนะครับ เห็นไหมครับ ของผมจะมีเลข 3 อยู่นะครับ เสร็จแล้วเข้าตรงปฏิทินที่รับที่สมัครรับนะครับ นี่ครับ จะเห็นคำว่าคลิก OK to continue นะครับ ซึ่งเป็นตัวไวรัสของเรานี่แหละครับ ให้กดตรงลบบัญชีนะครับ กดลบบัญชีครับ เพียงแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวไวรัสที่ไปติดตั้งการปลุกการเตือนในปฏิทินของเราก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ ผมกดเข้ามาดูอีกทีนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เมื่อกี้ในวันที่ 10 ของเราจะมีอยู่เต็มเลยนะครับ วันที่ 11 ก็ไม่มีแล้วครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ